สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยน ch เป็นความถี่นะครับของ Baofeng M สิบสาม Pro เป็นตัวนี้นะครับ Baofeng M สิบสาม Pro นะครับ เปลี่ยน ch เป็นความถี่บางท่านก็ชอบแบบเป็น ch นะครับ บางท่านก็ชอบแบบเป็นตัวเลขแบบข้างล่างนี้นะครับบางท่านก็ไม่ชอบนะครับถ้าไม่ชอบแบบ ch นะครับ ผม มีวิธีเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้เป็นตัวเลขแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเรามาทำพร้อมกันนะครับเปลี่ยน ch เป็นความถี่นะครับ วิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับกดเมนูครับเมนู ปึ๊บ
Menu.
เมนูตัวนี้นะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับกดลูกศรขึ้น ไปเมนูยี่สิบสี่นะครับกดลูกศรขึ้นเมนูยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เมนูนี้นะครับเห็นไหมครับมันเป็น ch อยู่นะครับทีนี้เราก็กดเมนูหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่า กดลูกศรลงให้มันเป็นอ่า FREQ นะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ frequency นี่ตัวนี้นะครับ FREQ นี่ครับเสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ อ่าเนี่ยครับ
Confirm.
confirm เสร็จแล้วกด exit ออกมา ปุ๊บอ่าทีนี้ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นอ่าตัว ch นะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่งนะครับปุ๊บ
Frequency mode.
อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยครับ เป็นความถี่เห็นไหมครับกดซ้ำอีกทีหนึ่ง
Channel mode.
อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเป็นตัวความถี่แบบนี้เห็นไหมครับอ่าอันนี้ก็คือได้สองอย่างนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งอยู่ในช่อง Memory นะครับช่องที่สิบนะครับอ่ากดกดแช่อีกทีก็จะเป็นโหมด วี เอฟ โอ
Frequency mode.
เห็นไหมครับอ่าง่ายๆนะครับอ่าวิธีเปลี่ยนอ่า ch เป็นความถี่มันก็ไม่ยากนะครับบางท่านก็ชอบแบบซ่อนความถี่นะครับอย่างนี้ครับเราเราจะไม่ให้เขาเห็นความถี่ของเราว่าเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลับไปทำเหมือนเดิมครับวิธีทำก็ทำเหมือนเดิมนะครับกลับไปเป็น ch นะครับให้ทำแบบนี้นะครับกดเมนูครับเมนู
Menu.
ไปเมนูนี้เดิมนะครับอันนี้มันจะมีช่อง A ช่อง B นะครับอันนี้ผมทำเป็นช่อง A ให้นะครับอ่าอันนี้ก็ กดเมนูหนึ่งทีครับอันนี้มันเป็นตัวเลขอยู่เห็นไหมครับตัวเลขก็คือ อ่า FREQ คือเป็นตัวเลขนะครับอ่าถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็น ch เราก็เลื่อนนะครับ เลื่อน อ่าอ่าเลื่อนให้เป็น ch แบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่ามันก็จะเป็น
Confirm.
ch นะครับเสร็จแล้วก็กดออกมาอ่าทีนี้เราก็กดแช่นะครับ กดเมนูแช่ปุ๊บ
Channel mode.
อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเป็น ch นะครับอันนี้ก็คือเป็นการ ซ่อนความถี่นะครับอ่ะวิธีเปลี่ยน ch เป็นความถี่มันก็ไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ